สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพระเยซูคริสต์เป็นทางนั้น
สวัสดีค่ะ พบกับเราสองคนอีกครั้งกับรายการที่จะทำให้คุณได้รู้ถึงความหมายที่แท้จริงของพระคัมภีร์ และวันนี้เราจะมาเรียนข้อพระคัมภีร์พร้อมทั้งตีความตามพระวิญญาณนะคะ กับพระธรรมยอห์นบทที่สองข้อที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า ค่ะ
เมื่อพระองค์ประทับณกรุงเยรูซาเล็มในเทศกาลปัสกา มีคนเป็นอันมากได้วางใจในพระนามของพระองค์ เมื่อเขาได้เห็นหมายสำคัญที่พระองค์ได้ทรงกระทำ แต่พระเยซูคริสต์มิได้วางพระทัยในคนเหล่านั้น เพราะพระองค์ทรงรู้จักมวลมนุษย์ และสำหรับพระองค์ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมีพยานในเรื่องของมนุษย์ ด้วยพระองค์เองทรงทราบว่าอะไรมีอยู่ในมนุษย์
สำหรับข้อพระคัมภีร์ในตอนพระเยซูทรงรู้จักมนุษย์ทุกคน ก็เป็นตอนที่แสดงให้เราได้รู้ชัดเจนว่าพระเจ้าและพระเยซูนั้นทรงรู้จักมนุษย์ทุกคนค่ะ โดยคุณสมพงษ์จะช่วยไขข้อความล้ำลึกจากข้อพระคัมภีร์นี้ที่ได้จากการตีความตามพระวิญญาณ เพื่อให้เราสามารถนำสิ่งนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันให้เกิดประโยชน์กับตัวเองและคนรอบข้างค่ะ
ครับในพระคัมภีร์ตอนนี้เกิดขึ้นในขณะที่พระเยซูทรงประทับอยู่ที่กรุงเยรูซาเล็มในช่วงเทศกาลปัสกาที่นั่นมีคนมากมายที่ไว้วางใจในพระนามของพระเยซูเพราะว่าพวกเขาได้เห็นหมายสำคัญที่พระเยซูได้ทรงกระทำแต่พระเยซูก็ได้สอนเราว่าพระเยซูเองไม่ได้ทรงวางใจในคนทุกคนเพราะพระเยซูท่านทรงรู้จักมนุษย์ในเรื่องของภายในฝ่ายจิตวิญญาณเป็นอย่างดีพระเยซูทรงทราบดีว่ามนุษย์นั้นสามารถแบ่งได้หลายกลุ่มหลายประเภทซึ่งก็มีรายละเอียดที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนทำให้แม้ว่าพระเยซูจะไม่มีพยานที่จะสนับสนุนว่าภายในของมนุษย์นั้นเป็นอย่างไรแต่พระเยซูก็ทรงทราบเป็นอย่างดีว่าโครงสร้างภายในและกลไกการทำงานภายในของมนุษย์นั้นมีลักษณะอย่างไรผ่านทางการเข้าใจตนเองเป็นอย่างดีจนสามารถมองและแยกแยะคนแต่ละประเภทในโลกได้ดังนั้นจากข้อพระคัมภีร์ในตอนนี้จะเห็นได้ว่าถ้าหากเราศึกษาพระวจนะและติดตามรับชมรายการของเราทั้งรายการพระเยซูคริสต์เป็นทางนั้นและรายการเปลี่ยนชีวิตเพื่อเปลี่ยนโลกเราก็สามารถมองและแยกแยะประเภทของคนได้เช่นกันซึ่งองค์ความรู้นี้จะสร้างประโยชน์ให้กับเราเพราะจะทำให้เราสามารถมองตนเองได้ออกเช่นกันว่าเราอยู่ในกลุ่มไหนและสามารถตั้งเป้าพัฒนาตัวเองให้เลื่อนชั้นขึ้นไปอยู่ในกลุ่มที่ดีขึ้นได้ นอกจากนี้ยังสามารถช่วยป้องกันเราจากอันตราย เพราะเราจะสามารถมองและแยกแยะคนต่างๆ ที่เข้ามาหาเราได้ด้วยเช่นกันครับ
ค่ะ และใน อี พี นี้เราได้เข้าใจพระคัมภีร์ในตอนที่พระเยซูทรงแสดงให้เราเห็นว่าพระองค์ทรงรู้จักมนุษย์ทุกคนเป็นอย่างดี และพระองค์ไม่ได้วางใจในมนุษย์ ดังนั้นเราสามารถทำตามพระองค์ให้พระองค์เป็นต้นแบบ โดยการที่เราต้องศึกษาเรื่องราวของมนุษย์ เพื่อที่เราจะได้เข้าใจถึงการจำแนกและการจัดกลุ่มประเภทของมนุษย์ ซึ่งทั้งสองรายการของเราก็จะนำเสนอความรู้ในเรื่องนี้ให้กับทุกคนนะคะ เพื่อที่เราจะได้รู้จักมนุษย์ทุกคนเช่นเดียวกับพระองค์ และสามารถนำไปใช้พัฒนาตนเองและป้องกันตนเองจากมนุษย์ที่มีจิตวิญญาณชั่วร้ายภายนอกควบคุมได้ค่ะและวันนี้ถ้าหากเราเดินอยู่ในทางของพระเจ้า เราก็จะสามารถมีชีวิตที่มีความสุข สมบูรณ์ ดังอยู่ในโลกสวรรค์นะคะ ขอฝากรายการช่วยกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่ง และเป็นกำลังใจให้พวกเราผ่านทั้งช่องทาง Facebook และ YouTube แล้วพบกับคลิปดีๆที่เราตั้งใจสร้างมาเพื่อประโยชน์แก่ทุกคนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
ครับ สำหรับหนังสือนวัตกรรมแนวใหม่ของศาสนา สามารถดูได้ที่เว็บไซต์ เมมมาร์เก็ต ผ่านลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ เป็นองค์ความรู้ที่ผมได้รวบรวมขึ้นจากการศึกษาและค้นคว้าด้วยความตั้งใจที่จะนำพาทุกคนได้มาใช้ชีวิตชาวโลกสวรรค์ด้วยกัน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ